สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องทำน้ำโค้กวุ้นมือสองนะครับ เรามาดูรอบเครื่องกันเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ จะมีรอยตามการใช้งานเลยครับ ตรงนี้จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ นี่ครับ ปรับได้สองระดับนะครับ เร็วกับช้า เรามาดูรอบเครื่องกันเลยครับ มีรอยตามการใช้งาน มีรอยผุบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับความเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วกัน อันนี้เร็วนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจ inbox สอบถามได้นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด สอง สี่ สี่ แปด ขอบคุณครับ